ครับทุกคน กำลังสิเดินไป กำลังสิเดินไป ออกเต็มเลย นี่ เก็บไว้ก่อนครับ กำลังสิเดินหนี โอ้ย เบิ่งมา มีแต่ดอกงามๆ
สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพ้อกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Countryside in Thailand นะครับผม มื้อนี้นะครับพาทุกคนนะครับเข้าป่าคือเก่าครับ ซอย 5 ครับ เข้ามาเบิ่งเห็ดนะครับ ว่าเห็ดเพิ่นสิออกบ่เนาะ เดี๋ยวก็คอยเบิ่งครับ ไปลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดอีหยังแน่นะครับ ไปเก็บเห็ดกำลังสิข้ามสะพานกันครับ
ไปนั่นเป็นหยังน่ะนะ
จูงเอาก็ได้ตัวแม่
เบรกหมาบ่มี มันนี่บ่ได้ นั่นน่ะ เห็นบ่ เบิ่งแน่ จับบ่ได้ นี่จะเบรกตีนเนาะ ไหนวะ
แม่มาป่องนี่ง่ายสุดนี่ แม่คือว่าสตาร์ทเครื่องแล้วก็บิดมาเบาๆ ย่านเตลิดติแม่ ย่านเตลิดบ่
รถบ่มีเบรกมา
จ้า เบิ่งทางเนี่ยครับ ข้ามสะพานพุ้นนะ สะพาน สะพานใหม่ อันนี้ฝนมาตกเด้นี่ ถ้าฝนตกแฮงตาสิยากกว่านี้อีก
สวัสดีครับทุกคนครับ มื้อนี้ก็พาทุกคนนะครับ เข้าป่าเข้าดงเก่านะครับ มาหาเก็บเห็ดนะครับ มื้อนี้นะครับ ไอ้เพิ่นพามาหาเบิ่งเห็ดยูคาเนาะ เห็ดยูคานะครับ ก็จะหรืออันบางที่เพิ่นเอิ้นเห็ดขม เห็ดผึ้ง อีหยังเสียครับ <coughs> เบิ่งครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่นะครับ เคลียร์ไปเคลียร์มาพุ้นน่ะ โอ้น่ะ มันเกิดจังซี่ครับ มันติดตามอันใบยูคานะครับ อันนี้มาเก็บกับแม่ๆนะครับ เพิ่นได้เต็มตา นี่ครับ มาเบิ่งของเฮา
โอ้ย เน่าถิ่ม โอ้ย งามก็เสียดายแค่ดอกนี้
อันนี้ได้ส่วนหนึ่งนะครับ
มาเพื่อครึ่ง
อันนี้ได้ส่วนหนึ่ง นี่ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ที่เฮาเก็บกองไว้นะครับ นะครับ เก็บกองไว้ แล้วสิมาตัดขาใส่ตะกร้านะครับผม โอเค เดี๋ยวบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเฮ็ดจังใดล่ะ ก็ยังไม่ต้องตัดขา เก็บใส่ตะกร้าเลย
ไปรู้จะไปตัดที่บ้าน
เนาะ นี่ครับ
โอ้ สุ่มมันกำลังออกเลย
พี่
เงา
เป็นแบบนี่เลยนะครับ เป็นแบบก็อย่างออกเป็นหมู่เลยครับ เดี๋ยวไปตัดขาอยู่บ้านเอาเนาะ เพราะว่ามันบ่มีมือถือ มือถือแบบไอ้ถือขาตั้งกล้องมา นี่ครับ เห็ดผึ้ง เสียงเพิ่นเอิ้นนะครับ เอิ้นกันมาซอยกันเก็บนี่ครับ เบิ่งเพิ่นออกนะครับ
มาเด้อ
พู้นนะครับ มันออกแบบ นี่ครับ เฮาสิเก็บใส่ เก็บใส่ เก็บใส่เลย แล้วเฮาไปตัดขาอยู่บ้านเอานะครับ พู้นน่ะ เบิ่งเพิ่นออก ออกแบบเป็นหมู่เลยเด้อครับ โอ้ย ตกครับ ออกเป็นหมู่เลยนะครับ เหงื่อไหลไคลย้อยเบ้อ เหงื่อไหลไคลย้อย ไม่ได้ถือ ไอ้ถ่ายเองครับ ถ่ายเองก็เลยบ่ได้แบบว่าเอาขาตั้งกล้องมานะ เก็บ ตัดเอา ถ้าว่าบ่เก็บมื้อนี้นะครับ ดอกน้อยๆ มื้ออื่นเพิ่นก็เฒ่าเลย ถ้าบ่มีคนมาเห็นนะครับ ถ้าอีหยังอันมันพอกินได้ เฮาก็สิเก็บไปเลยนะครับ พี่ โอ้ พี่ครับ ดิน ทั้งดินทั้งหยังพุ้นนะ
มาเด้อ มาเด้อ พ่อ พุ้นนะ
โอ้ หลาย เอิ้นมาเก็บใส่กันนะครับ มานำกันสี่ห้าคนนะครับ
ไปตัดบ้านก็ได้นะ
ดอกน้อยๆ เพิ่นก็นี่ เพิ่นเกิดนะครับ เพิ่นเกิด
นี่เบิ่งไป
ยังไม่ได้ดูเลย ดูแค่ตรงหม่องเดียว ดูหม่องเดียวก็ได้เต็มตะกร้าแล้วครับ มันเกิดเป็นซุ้ม ซุ้มเลยครับ เดี๋ยวผมสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อ อย่านะครับ
ทำให้
พูนนะครับ ไปหาต่อครับ นี่ทุกคนครับ มันออก มันออกนี่สิเลยครับ งามๆ ดอกนึงครับ แข็งๆ เลยครับ เราค่อยสิไปตัดหญ้าทีหลัง เหงื่อไหลเข้าปากแล้วครับ ถ้ามันขึ้นมันก็สิขึ้นเป็นหมู่ๆ เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งครับว่ามันสิขึ้นบ่ตรงนี้ มีขึ้นไหม เคลียร์เบิ่ง เคลียร์ดูนะครับ บ่มีหรอกครับ ไปหมู่อื่นครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เพิ่นเกิดกับอันนี้ ดอกแข็งๆ เลย ครับ แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง ถ้ามันเกิดมันจะเกิดเป็นหมู่ครับ เห็ดอันนี้ เกิดแบบว่า เราก็ต้องเคลียร์เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่ครับ เบิ่ง ต้องเบิ่งดีๆ แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง คือกันหมดไปเลยนะครับ ทั้งหญ้าทั้งหยัง พอกับพองสีเลยครับ ได้หนึ่งหมู่ครับ ไปลุ้นซอยกันต่อครับ ครับอีกทุกคน กำลังสิเดินไป กำลังสิเดินไป ออกเต็มเลย นี่ เก็บไว้ก่อนครับ กำลังสิเดินหนี โอ้ย เบิ่งว่ะ มีแต่ดอกงามๆ พี่ๆ ไล่เบิ่งครับ เพิ่นออกตามนี่ ไล่เบิ่ง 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 พี่ๆ โอ้ย ต้องสิเดินหนี เห็นบ่ ใครว่าเพิ่นออก เพิ่นออกเป็นหมู่ หาเบิ่งดีๆ ครับ บางเทื่อเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้และใบไหล นี่อีกครับ พุ้นน่ะ เห็นบ่ สามสี่ดอก พุ้นน่ะ มีบ่ มีบ่ เคลียร์เบิ่ง นี่เห็นบ่ครับ คือใบไม้ครับ คันบ่แนมดีๆ ก็บ่เห็นเด้ นะ ถ้าเฮามาพ้อมื้ออื่นนี่ครับ แบบนี้ก็คือร่วงโรยไปเลยนะครับ เห็นบ่ ยังไม่หมดครับทุกคน ยังไม่หมดครับ นี่ ยาวมาพี้เลย พุ้น โอเคครับ
นะครับ เนี่ยครับ เวลาเพิ่นออก เพิ่นจะออกเป็นแบบนี้เลยครับ เป็นแบบหมู่ๆ เป็นแบบ เนี่ยครับ เป็นแบบหมู่ๆ เลย เป็นแบบ เกิดเป็นอย่างละ หก เจ็ด แปด เก้าดอก 10 ดอก เป็นหมู่ๆ เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ ขูดขาเขานะครับ ขูดขาเขาออกเนาะ แล้วก็จะเอาไปล้างนะครับ แล้วก็จะเอาไปล้างเนาะ นะครับ ดอกยังแบบว่าไอ้นี่เลยนะครับ เทเลยบ่ เทเลยดอกเนาะ เทเลยครับ โอ้ ตีลังกาลงมาหมดเลย
อันนี้เหี่ยวเราบ่เอานะครับ เหี่ยวเราไม่เอา เหี่ยวเราก็ไม่เอานะครับ นี่นะครับ ผลงานที่เราเก็บนี่นะครับผม นี่คือผลงานที่เราเก็บนี่